วันที่ สามสิบ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ เก้า วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ เก้า ที่ข้าพเจ้า นางสาวนริศรา หาไมตรี ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthusmiṃ khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
เอวังเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะ โลกะธาตุหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตาโหติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัสจะ อะถะโข จะตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตถะโส อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะ โลกะธาตุหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปตาโหติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัสจะ ยันนูนะมะยัมปิ เยนะ ภะคะวะตา เตสุนุปะสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกะคาถาภาเสยามาติ อะถะโข ตา เทวตา เสยยะถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส สัมมิชิตัง วา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสาลิตัง วา พาหัง สัมมิเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะราหิตา ภะคะวะโต ปุระหัง ปาตุระหังตุ อะถะโข ตา เทวตา ภะคะวันตัง อะภิ วาเทตวา เอกะมันตะ อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ทิตาโข เอตา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ มหาสมโย ปวัณณสมิง เทวกายา สมาคตา อาคะตัมหะ อิมัง ธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อะปาราชิตะสังคันติ อะถะโข อปารา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ ตันตะระ ภิกขโว สมาทะสังสุ จิตตัง อัตตโต อุชุกะมะยัง มะกังสุ สารถีวะ เนตานิคะเหตวา อิทธิ ริยานิ รักขันติ ปะทิตานิ อะถะโข อปารา เทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เฉตวาขีลัง เฉตวาปะลีฆัง อินทะขีลัง อุมหัจจะมะเนชา เตจะรันติสุทาวิมาลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะถะโข อปารา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะ เคเต คะมิสสติ อปายะภูมิง ปหายะมานุสสังเทหัง เทวกายา ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขะเว ทะสะสุ โลกะธาตุสู เทวะตา สันนิปะติตา โหติ ตะถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัสสะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ มัยหัง เอเตระหิ เยปิเต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทโธ เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปะติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ มัยหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตะยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามามิ ตัง สุณานะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาริสสามิติ เอวัง ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัสสะโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สีโลกะมะนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตะทัสสิตา เยสิตา คีรีขะพะลัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถุสีหาวะลัสสินา โลมะหังคามิสัมภุโภ โอทาตะมะนะสา พุทธา วิปุสสะนะมะนาวิลา ภิญโญปัญจะสะเต ยะตวา วาเนกาปิละวัฏฐะเว ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อะภิกกันตา เต วิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาทะนัง เตสัมปาตุระหุ ทานัง อะมุ อะมะนุสสานัง ทัสสะนัง อัปเปเก สะตะมัทธังคุ สะหัสสัง อัฏฐาสัตตะริง สะตัง เอเก สะหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธาสุง อัปเปเกนัง ตันมัตขันธุง ทิสา สัพพา พุทธา อาหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวักขิ ขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามัตตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อะภิกกันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เยโอหัง ยิกิตตะยิสสามิ คิรติ อนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมา กปิลวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ฉัสสหัสสาเหมวันตา ยักขานานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง สาตาคีลาติสหัสสายักขานานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อิจเจเตโสหะสหัสสายักขานานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง เวสามิตาปัจจสตายักขานานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ภุมกุมพิโลราชคหิโก เวปุลลัสสะนิเวสนัง ภิญโญนัง สตสหัสสัง ยักขานัง ปริรูปสัสเต กุมพิโลราชคหิโก โสปคาสมิติงวนัง ปุริมัญจะทิสังราชาทะตะรัสโสปัสสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภควโต อิทธมานา มหาภาลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ทักขินันจะสิกขังราชาวิรุโหตัปปสาสติกุมภัณฑานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภหโว อินทมานา มหาภาลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ปัจฉิมัจจทิสังราชาวีรูปักโขปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภหโว อินทมานา มหาภาลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุมเวโรกัปปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภหโว อินทมานา มหาภาลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ปุริมทิสังทัตตรัตโถ ทักขิเนนะวิรุหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุมเวโรอุตตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัทธารามนา อัฏฐังสุทวเน อากาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัจจนิกาสถา มายากุมเพวะเวเททุ วินูจะวิทุโตสหะ จันทโนกามเสโทจะ กินนูมัคขุนิมันถุจะ ปะนาโทโอปะมัจจะโทจะ เทวะโสโตจะมาตะลิ จิตตะเรโสจะคัมภัพโพ นโรราชาชโนชโส อาคูปัจจสีโขเจวะติมพลูสุริยวัจจสา เอตัตเตจะเย จะราชาโนคันธภาสหราชุภาโหภิ โมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาขูนาทัสสนาคา เวสาลาสหตัจจกา กัมพลัสสัตตลาอาคูอาปาคา อายาคาสหายาติภักภิ ยามุนาทะทะรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหาลานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเช สหสาหะรันติทิพพาทิชาปักขิวิสุจักขู เวหายสาเต วะนะมัชฌะปัตตา จิตราปุสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทาทาคะราชานมาสิสุปันนโน เขมะมะกาสิพุทโธสัน หาหิวาจาหิอุปวะหะ ยันตานาคาสุปันนา สารณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัสเสนะ สมุทังอสุราสีตา ภาไตโลวาสาวเสเน อิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานเวทัสสาเวปจิตติสุจิตติจะมหาลาโทนมุจีสห สตจะ ภริปุตานังสัพเพเวโรจะ มานากา สันในหิตวาภลิงเสนังพาหุงพัสตะมุคาคมุงสัมมโยธานิภิคันตาภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวา ปัทวีจะเทโตวายโยทักตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโม จะยะสัทธาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทุจะเทวาสหัสลีสะ อาสมาจะทุเวยมาจันทสุปานิวาเทวา จันทมาโคปุลักขิตา สุริยันสุปนิตาสาวเทวา สุริยมาโคปุลักขิตา นักขัตตานิปุลักขิตวา อาคูมัทธพลาหกา วสุนังวสโสเสโส สักโกปาคะปุริทโธทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคู สหภูเทวา ชะละมัคขิศิลาลิวะ อริฏฐกา จะโรชาจะ กุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธัมมาจะ อัจจุตาจะ อเนชกา โสเรยะสุริจิตาอาคู อาคูวาสวะเนสิโน ทะเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สามานา มหาสามานา มานุสามานุสุตมา คิทธาปทุสิกาอาคู อาคูมนุษ มโนปทุสิกา อาถาคูสะระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสสทากายา สัพเพมานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากาลุมหาอารุณา อาคูเวคะนัสสาสหะ โอทาตะขยหา ปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารัคชา มิสกาจยสิโน ฐานะยังอาคาปชุนโนโยสิสาอภิวสติ ทะเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาดุสิตายามากัลจถาจะยสัสสิโน ลัมพิกกา ลามเสฏฐาโชหินามาจะอาสวา นิมมานะรติโนอาคู อาถาคูปรนิมิตา ทะเสเตสัทธากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัตเถเตเทวนิกายัง สัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเกสนิสาสาหะ ปวุฏฐชาติมคิลัง โอคะตินนะมนาสวัง ทักเขโมคะตะลังนาคัง จันทวะอสิตาติตัง สุระหะระหามาปะระมะโตจะปุนตะอิทธิมะโตสหะ สนังกุมาติโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพะระหะมะโลกานัง มหาพะระหะมาภิติภะทติ อุปปันโนชุติปันโนภิกขมากายโยยสัสสิโส เทเสตถะอิสลาอาคู ปัญเจกะวสวัสติโน เตสัจจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกกันเต สินเท เทเว สะพะระหะมะกา มะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ ปันถัตถะ มะทิยัง เอเถ เอถะ คัณหะถะ พันธัสสะ ราเคนะ พันธมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุจิตะโกจินัง อิติตัจจะมหาเสโน กัสสะเสนัง อเปสติ ปาณินา ตลามาหัจจะ สลังกัตตวานะ เภระวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ฐานะยันโต สวิชชุโก ตถาโส ปัจจุทาวัตติสังกุณโฑ อาสายังวะเม เส ตัจจะสัพพัง อภิญญายะวะวิคัตวานะจักขุมา ตโตอามัญญตติสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขเว เตจะอาตัปปะมะกะลุง สุตวาพุทธังสาสาสนัง วิตะราเคหิปะกามุงเนสังโลมันปิอิทะลุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาติตาหสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวตราเตชะเนสุตติ